สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับวันที่ 20 นี่ไงนะปกติแล้วเราจะไม่เห็นวันนะ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าปฏิทินเนี่ยซื้อมามีประโยชน์นะครับผมรู้เลยว่าอีก1สัปดาห์เท่านั้น อีกประมาณ1สัปดาห์กว่านิดๆเท่านั้นที่ผมจะทำงานต่อที่นี่นะครับผมซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีพลิกเป็นอีกหน้าหนึ่งแล้วให้เล่นต่อหรือเปล่าอันนี้ก็ไปลุ้นกันอีกทีนึงนะครับผมเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นยังไงกันต่อนะครับ ไหนดูสิ สายลมอันน่าสะพรึงกลัวผ่านสำนักงานของข้าเมื่อเช้าเป็นสัญญาณให้ถึงความโกลาหลอย่างแน่นอนเราไม่สามารถกำหนดจำนวนคนที่ตายที่ตามกำหนดได้ในวันนี้ดังนั้นข้าจะปล่อยให้เจ้าเป็นผู้ตัดสินแล้วกันนะโควต้าวันนี้มนุษย์ที่ดูน่าสงสัยต้องตายข้าจะหาทางได้ใช่ไหมล่ะจับตาดูให้ดีนะจากเฟดโอเคครับวันนี้มันตามใจเราอะ เพราะทีนี้เราอาจจะต้องดีเทลอ่านหน่อยแล้วกันนะครับผมป่ะ เชคอรี่คูเปอร์เรียกว่าคุณคูเปอร์แล้วกันนะครับอายุ29ปีเป็นช่างปากเป่าแก้ว นี่ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าแก้วเวลามันจะร้อนใช่ไหมครับมันจำเป็นต้องเป่าให้มันเกิดรูปทรงก่อนเนาะถึงจะสามารถจัดเป็นทรงต่างๆได้สำหรับคนไม่รู้นะครับผมคือแก้วเนี่ยเราเกิดมาจากทรายแล้วต้องทำการเป่าให้ร้อนมากๆนะครับในช่วงตอนที่มันหลอมเหลวสูงเนาะเพื่อจะได้เปลี่ยนเป็นแก้วครับ แล้วทำไมเขาสามารถประดิษฐ์ประติมากรรมแก้วได้ทุกแบบไม่ว่าจะซับซ้อนแบบไหนก็ตามซึ่งเขามีผลงานล่าสุดที่ผ่านมาประดิษฐ์ให้กับเพื่อนของเขาเองเนื่องจากเขาชอบเล่นวอลเลย์บอลเขาเลยผลิตเป็นรูปทรงใกล้เคียงกันซึ่งจะเป็นโมเดลแบบ3มิติของตัวเองด้วยว้าว ดูดีดูดีก็ เป็นช่างที่ดีนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องตายอะไรขนาดนั้นวันนี้เขาตามใจเราไง <laughs> ตามใจเราแล้วทีนี้พอเราไปติ๊กตามใจตัวเองขึ้นมา นี่นายไม่ฟังที่ฉันพูดเลยเหรอเป็นอย่างเงี้ยตลอดนะฮะรู้สึกโดนดอกอย่างนี้มาประมาณ4ดอกแล้วก็ว่าได้นะฮะ อ่ะล่ะ จองลีโฮอันนี้เป็นคนเกาหลีหรือเปล่าหรือว่าคนไหนหรือเปล่าใช่ไหมกองลีโฮปกองลีคุณจองแล้วกันนะคุณจองอายุ22ปีครับเป็นแพทย์สนามรบใฝ่ฝันที่อยากเป็นพลซุ่มยิงตั้งแต่เด็กแต่ว่าด้วยอาการคันที่สุดน่ารำคาญเขาไม่เคยหายเลยมันเลยทำลายความสามารถในการตั้งสมาธิและจดจ่อเขาเข้าโรงเรียนแพทย์ด้วยสาเหตุที่อยากจะแก้ไขเรื่องอาการคันนี้ให้จบและสุดท้ายเขาลงเอยที่เป็นแพทย์สนาม ก็อันนี้เขาก็ไปเจออนาคตที่อีกแบบหนึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นอย่างที่ใฝ่ฝันแต่ก็ เป็นในทางที่ถูกต้องนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราจะจบแพทย์ได้เนี่ยมันก็ต้องใช้ความสามารถระดับหนึ่งเข้าใจมันไม่รักระดับหนึ่งมันก็เป็นไม่ได้นะครับผมมา ต่อไปโอ้วันนี้ผมพูดเร็วรื่นไหล คนนี้คือคุณลุงมาริโอไม่ใช่หน้าตาเหมือนคุ้นๆดูชั่วร้ายนะ แต่เขาเป็นช่างทำผมนี่ใช่ไหม นี่คือสาเหตุว่าทำไมหนวดถึงงามที่สุด คนนี้หนวดดูดีที่สุดนะฮะที่ดูมานะอามินอายุ 35 ปีช่างทำผมไม่มีอะไรที่อามินชอบทำไปมากกว่านินทาคนอื่น <laughs> การทำงานของเขาการทำผมของเขาเพิ่มโอกาสมากมายในการทำงานอดิเรกนี้ <laughs> คือการนินทาคนอื่นนะฮะ แต่ว่าเขานอกจากปัญหาเรื่องความจำบางทีอามินก็จะนินทาเกี่ยวกับลูกค้าที่กำลังทำผมอยู่ <laughs> ก็คือมันปากไปหน่อยก็เลยนินทาลูกค้าที่ทำผมอยู่โถ่เอ้ย อันนี้ก็ไม่มีผลอะไรนะฮะ มิเลน่าอายุ 30 ปีเป็นคนขับรถแท็กซี่ มิเลน่าติดอยู่ในใจกลางสงครามมาเฟียยึดพื้นที่ของรถแท็กซี่รถของเธอโดนกรีดถูกล่ามโซ่แล้วก็ถูกวางป้ายจราจรขวางไว้ถูกทาสีรถรวมถึงเต็มไปด้วยโฟม แต่ว่าตอนนี้เธอกำลังพิจารณาจะเข้าร่วมบริการแชร์ผ่านรถทางแอปแทนอ๋อก็คือเปลี่ยนจากการขับรถที่เป็นแบบว่ารถแท็กซี่ไปเป็นแบบว่ารถทางแอปแทนแอปพลิเคชันอย่างเงี้ยUber อะไรเงี้ย ก็คือก็เลือกได้ดีนะครับผมก็คืองานเก่าเราก็ไม่หายแถมการเลือกนี้อาจจะทำให้เราตกเป็นเป้าน้อยลงเนาะเพราะว่าเรื่องรถแท็กซี่เนี่ยถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นรถธรรมดาบางทีก็จะแยกออกยากไง เพื่อความปลอดภัย คนสุดท้ายนี่เป็น แคลลีนอายุ 36 ปีครับเป็นนักชันสูตรศพและทุกวันนี้เธอต้องพบกับความตายทุกวันเธอไม่ใช่คนแปลกหน้าในเคสการวิกฤตต่างๆแล้วก็เธอมีทักษะในการ แก้ปริศนาและส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับพิษที่ร้ายแรงและจุลินทรีย์อ๋อก็คือเชี่ยวชาญเรื่องโรคระบาดต่างๆด้วยเป็นนักชันสูตรศพที่เก่ง วันนี้เหรอวันนี้เฟดว่าไงเฟดคือต้องมีคนตายใช่ไหมคนที่ดูน่าสงสัยจะต้องตายเหรอ น่าสงสัยคนไหนน่าสงสัย คนนี้ประติมากรรมแก้ว ไม่ค่อยน่าสงสัย เป็น พิจารณามาเฟียไม่น่าสงสัยเท่าไหร่ ใฝ่ฝันอยากเป็นพลซุ่มยิงไม่น่าสงสัยครับผม สุดท้าย ขี้นินทาก็ไม่น่าสงสัยครับเอาจริงๆอ่ะที่น่าสงสัยเนี่ยคือเนี่ย เขาเป็นนักชันสูตรศพแต่ทำไมเขาถึงแบบว่าเชี่ยวชาญเรื่องโรคระบาดขนาดใหญ่ นะเห็นไหมคือเดี๋ยวก่อนมันควรจะเป็นเรื่องของนักวิทยาศาสตร์หรืออะไรอย่างนี้มากกว่าหรือเปล่าคือนักชันสูตรศพคุณเขาพยายามจะ กองอะไรเกี่ยวกับศพหรือเปล่าอันนี้ผมว่าคนนี้ควรตายครับผม อันนี้ถ้าเราพูดถึงความน่าสงสัยเนาะ ส่วนคนอื่นรอดครับผมเพราะว่าผมไม่รู้สึกว่าเขามีอะไรแรงจูงใจที่ต้องแบบตายขนาดนั้นนะครับผมคนนินทาก็ไม่ได้แปลว่าเขาควรจะตาย นะครับผม เรียบร้อย ไปไหนดูสิ เฟดครับผม อ้าวเฟดไม่อยู่เหรอ เมื่อคุณเข้ามาคุณได้สังเกตว่าสำนักงานของเฟดนั้นว่างเปล่านอกจากเลนิ่งพอลินตันที่กำลังงีบอยู่บนโต๊ะ อ้าวโอ้ ไงแมวน้อยเจ้านี่น่ารักจังเลยนะ โทรศัพท์โบราณดังขึ้นกระทันหันเสียงโลหะที่แสนแสบหูคุ้นเคยเหมือนเดิม
Ha ha, Grim, jolly good.
ฮ่าฮ่ากริมสนุกดีนี่อย่างที่เจ้าเห็นข้าราและข้าตัดสินใจว่าข้าจะพักผ่อนแบบสั้นๆน่ะนะ
It is a weekend.
มันเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่จะเป็นเวลาว่างสำคัญในการวิจัยสำหรับนิยายใช่ไหมล่ะ ทำไมข้าไม่ได้พักบ้างอะถูกต้อง
Hello, Grim, are you there?
เฮลโหลกริมเจ้าอยู่ที่นั่นเหรอยังถูกสาปแช่งด้วยคู่มือไร้ประโยชน์นั่น มันไม่เคยทำงานเมื่อตอนที่ข้าต้องการเลยไม่ได้ยินเสียงเหรอ
So, perhaps you are wondering about the
แกไอ้เหี้ยแกมันไม่ได้ยินเสียงไอ้สารยำนี่มันมีวันหยุดให้แต่มันไม่บอกเรา บางทีข้าก็สงสัยนะว่าเกี่ยวกับธรรมชาติของการพักผ่อนในวิชาชีพของเราเนี่ยมันมีไว้สำหรับผู้บริหารสูงเท่านั้นน่ะอ๋อก็คือก็จะบอกว่าไม่ได้ใช่ไหม
I mean, it is not as if you need one.
ข้าหมายถึงมันไม่ใช่ว่าเจ้าต้องการในทางเทคนิคเจ้าเป็นแค่ส่วนผสมประกอบต่างๆและเจ้าก็ไม่ได้มีชีวิตด้วยซ้ำอ้าว
But what of the conduct overview, you may be thinking?
แต่เจ้าก็ไม่อาจจะคิดถึงการตรวจสอบพฤติกรรมมันนะสรุปก็คือที่ผ่านมาเนี่ยกูเป็นแค่มะนาวสองลูกในต้นเรื่องใช่ไหม <laughs> คือต้นเรื่องเราจะมีมะนาวสองลูกที่โดนหั่นมาเป็นตาให้เราอะ
To be honest, I cannot be bothered at the moment.
พูดตามตรงนะตอนนี้ข้าขี้เกียจข้ามั่นใจว่าเจ้าทำได้และก็ดีด้วย
Now, I must go submerge myself. Toodles, Grim.
เอาล่ะตอนนี้ข้าต้องจมกับตัวเองก่อนนะทุรูลาก่อน ทุรูมันจะเป็นคำเหมือนแบบว่าลาก่อนในอีกความหมายหนึ่งเว้ยทำไมท้องฟ้ามันเป็นวิปริตแปรปรวนทันใดอังกอร์จังเลยปกติมันไม่เป็นแสงอย่างนี้นะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่รู้ช้อปปิ้งก่อน เมื่อกี้คือ ได้ตังค์ใช่ไหม
You're such a scoundrel. There should be a bounty on your head.
อันนี้อะไรเนี่ยยังลบความผิดร้ายแรงอันนี้น่าจะไปถึงว่าเวลาเราเขียนผิดเนี่ยให้ลบได้ คลื่นวิทยุแม่เหล็กความเร็วสูงเกิดจากการประดิษฐ์หมุนเวียนนิรันดร์นะ <laughs> มันบอกว่าอาจจะระเบิดใส่เจ้าด้วย น่าสนใจเอาจริงนะซื้อเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เรารู้สึกเหมือนเรารวยอยู่นะ <laughs> เหมือนเรารวย
Shiver.
เอาละไหนดูซิเราแต่งตัวเป็นอะไรดีวันนี้วันนี้เราขอเป็นตัวเรา เป็นตัวเราตัวเราเป็นแบบไหน ผมเป็นสีแดงนี้แล้วกันนะแล้วก็ชุดสีฟ้ามีไหมมีไหม มีปะ เฮ้ยไม่มีเลยเหรอ <laughs> ไม่มีเลย ชิลมาก โอ้นี่ไง ถ้าเกิดผมเปลี่ยนหมวกอะมันเปลี่ยนไปตาม <laughs> มันเปลี่ยนไปตามจริงด้วย ผมขอเป็นหมวกอย่างนี้แล้วกันนะรอบนี้ขอเป็นหมึกแล้วกัน มาทำงานวันต่อมาของเรา ผมมีอะไรกองเต็มไปหมดเลย เอาละไหนดูซิวิทยุทำอะไรได้บ้าง เอ้ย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 เอ้าไม่ใช่ละเฮียแป๊บนึง <laughs> โอ้ยจริงๆเราควรซื้อไอ้เครื่องนี้ตั้งนานแล้วนะ มาเปิดเพลงใหม่ดีกว่าครับผมมาจะได้บิ้วหน่อย มาเปิดเพลงใหม่ เออเออโออีโอเอออะ เอาเป็นว่าตั้งใจทำงานก่อนแล้วกันนะครับผม ข้าต้องการความสนใจจากเจ้านะข้าได้รับแจ้งเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนและข้าเชื่อว่าเจ้าจัดการมันได้ตามปกติเลยวันนี้นะมนุษย์5คนต้องตายและต้องไว้ชีวิต1คน นี่สำคัญยังไงงั้นเหรอปรปล่อยคนที่ถูกต้องเท่านั้นที่จะมีชีวิต โอเควันนี้ก็คือให้เราคัดกรองเองว่า จะเรียกไงดีนะ สำคัญยังไงใครสำคัญเนาะ เจอรี่นะครับผมอายุ49ปีนักลักพาตัว เขาเป็นนักลักพาตัวที่น่าขนลุกไม่มีข้อแก้ตัว ฮะเดี๋ยวก่อนนะล่าสุดเขาได้ใส่ชุดมัสคอตน่ารักเพื่อลักพาตัวคนอื่นเดี๋ยวก่อนนะครับผม <laughs> คุ้นๆนะ ไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ตัวที่เป็นกระต่ายตัวม่วงๆหรือว่ากระต่ายตัวเหลืองๆนะเอาเป็นว่าตายก่อนแล้วกันนะครับผม ป่ะ คนต่อมานะครับผมฟุกุจิมะนะครับอายุ66ปีเป็นนักต้มตุ๋นโกหกหลอกลวงแล้วก็ได้เขียนหนังสือไร้สาระมาหลายปีแล้วการกระทำของเขาก่อให้เกิดความทรมานในวงกว้างและเขาได้ผลกำไรจากมันเดี๋ยวแยกไว้ก่อนนะครับ คือว่าที่ผมกลัวเนี่ยผมกลัวว่า ไอ้6คนที่มาเนี่ยมันจะเป็นคนชั่วหมดเลย ไหนดูซิคนนี้ออกกัตตัสอายุ44ปีเป็นคนขับรถแท็กซี่เขามีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นเศรษฐีพอกับการที่จะเป็นคนขับรถแท็กซี่เขาตกแต่งตั้งแต่กระโปรงจนถึงท้ายรถมีลูกบอลดิสโก้หมุนติวติวติวแล้วก็ <laughs> มีลำโพงวุบวับวุบวับเทคนิคทรงพลังเจ๋งคนนี้ที่ คือตอนเนี้ยสองคนเนี้ยใกล้เคียงกันมากคนหนึ่งก็คือเป็นปัญหาของแบบว่า คือคนรับผลกระทบก็คือคนนั่นแหละแต่ก็เป็นความแบบว่าการตัดสินใจของการลงทุนเองอ่ะคือไม่มีใครมาจับมือให้เขาไปลงทุนกับคนนี้หรือว่าขายจากคนนี้หรอกคุณไปฟังเขาเองอ่ะส่วนอันนี้เขาก็คือเสิร์ฟอาหาร ที่แบบว่ามีความเสี่ยงต่อการทำลายธรรมชาติ ตายแล้ว ฆ่ามันทั้งคู่แล้วกันนะ <laughs> ไม่ต้องเลือก ยังไงมันก็ต้องตาย5คนอยู่แล้ว นี่ไงใช่ไหม นี่ได้ achievement ด้วยนะฮะไม่ธรรมดา อันนี้ทีนี้เหลือ2คนแล้วคนเจาะเลือดกับคนขับแท็กซี่ ผมว่าเธออายุ คือมันห่างกันไม่กี่ปีแล้วครับผมว่าผู้ชายมีโอกาสมากกว่าผู้หญิงผู้หญิงโอกาสน้อยกว่าแล้ว60ก็น่าจะใกล้เกษียณแล้วอ่ะก็ถือว่าอาจจะเป็นโค้งสุดท้ายของชีวิตแล้วก็ได้ ยินดีด้วยนะครับลุงได้ไปต่อนะฮะ ไป ไปเลย ยังหยุดอยู่เปล่าเฮ้ยเจ้านายหยุดอ่ะช่วงเนี้ย เพนิตันคุณมองไปรอบๆสำนักงานและคุณเห็นเลดี้แพริงตันกำลังนอนหงายอยู่บนโต๊ะ โทรศัพท์โบราณดังขึ้นมาอีกครั้งเมื่อเจ้าเริ่มได้ยินเสียงที่คุ้นเคยแต่ว่าขาดขาดเกินเกินดังออกมา
Grim, ah, you would not believe the fun I am having.
กริมเจ้าต้องไม่เชื่อแน่ความสนุกของข้ากำลังจะมี
Such a transformation.
ช่างการเปลี่ยนแปลงความจำเจของสำนักงานโอ้โหมันเกือบจะทำให้ทุกอย่างดูคุ้มค่าเลยนะ ตกลง
Yes, you expect your daily summary, but I still cannot find it in me.
ใช่เจ้าอาจจะคาดหวังสรุปประจำวันแต่ข้ายังไม่สามารถจะยอมรับภาระนี้ได้ตอนนี้นะ
So, off you go.
ไปได้แล้วไป เฮ้อเจ้านายโดดเหรอ เดี๋ยวก่อนนะเจ้านายโดดงานเหรอครับผม เจ้านายโดดงานเฉยแล้วผมควรจะทำยังไงหรือ